พอดีวัยรุ่นใหม่ให้สร้างเขาเจ้ามาเฮ็ดอันเถียงนาพอดีซ้อโฮมครับนี่ ทีมงานคุณภาพครับทีมงานสร้างนี่เถียงนาหน่อยเฮ็ดห่วยบ่500ดอกเฮ็ดแต่1,000ย่างกี่ไร่เนาะไปฮอด 2-3 ล้านก็ผ่านมาแล้วครับนี่เพิ่นนี่ฟักเอาก็ได้เบ้า
ฝากเลยเนาะ
แม่นแม่นแม่นฟักเอาก็ได้ต้นงามๆฟักมึงลองเบิ่งเนาะผู้นั้นหั่น นั่นเนี่ยนี่เนี่ยซอยกันครับคนละไม้คนละมือโอ้ยหอมมือห่วยเนาะหอมข้าวคั่วเฮ้ย ของในงานพี่น้องเอ้ย โอเคเลยบ่ สวัสดีครับสวัสดี FC สุหมองสุบอนครับสวัสดีพี่ๆน้อง มื้อนี้อยู่หัวม่วงไงครับอยู่โน่นหน้า โน่นกกตาลพี่ละแถวหัวหน้าแม่ลงไฟห้ามๆพี่ละครับพอดีวัยรุ่นใหม่ ให้สร้างเขาเจ้ามาเฮ็ดอัน เถียงนาพอดีซ้อโฮมครับนี่ เถียงนาเฮ็ดเป็นแบบเถิบธรรมดาเฮานี่ครับ ก็เฮ็ดมีแนวนั่งห้องหนึงห้องหนึงที่ปล่อยโล่ง ก็ พยายาม บ่งามม่วงออกหลายพร้อมสิได้เย็นช่วงร้อนๆจังซี่ นี่ล่ะเฮ็ดอยู่ห่มม่วง ก็ขอบคุณเด้อแม่แหม่ม ขอบคุณแม่แหม่มและน้องเลียนาพร้อมมาม่าครับที่ ให้ความสนับสนุนเถียงนาเถียงนี้มื้อนี้ ขอบคุณหลายๆครับ
วัดก็ออกในวัด
มาม่าว่าสบายให้ช่วงให้เศร้าเด้อหายวันหายคืน สู้ๆครับ
ไป
วัดแถวครึ่งๆพ่อจะนี่
เครื่องกลางๆไปเนี่ยจี นี่ละบ่อนใดมันสงสัยก็บ่อนใดเป็นตะติดก็ห้าล่มรถสร้าง ทีมงานคุณภาพครับทีมงานสร้างนี่ เฮ็ดแต่
500ไป
เถียงนาหน่อยเฮ็ดห่วยบ่500ดอกเฮ็ดแต่1,000ย่างกี่ไร่เนาะ ไปฮอด 2-3 ล้านก็ผ่านมาแล้วครับนี่เพิ่นนี่ ทีมงานนี่พอดีขอร้องสร้างเพิ่นมาเฮ็ดให้
นี่วัด
สร้างบ้านเฮาก็ใครอยากอึดอยู่นะครับเขาเจ้าผู้อย่างหนึ่งเขาเจ้าไปรับเหมาอยู่ทางร้อยเอ็ดทางเมี่ยง ก็บ่ใครได้มาก็ทีมนี้แหละที่เฮ็ด เถิบอยู่ในบ้านในพญรุ่นครับนี่ ต่อเติมตกแต่งหรือว่าสิเฮ็ดเป็นบ้านเป็นหลังก็ เฮ็ดครับนี่ทีมนี้
นั่นเดี๋ยวงานนั้น
เฮ็ดพ่อนี่ละพ่อได้ส่องห่มม่วงเย็นๆร้อนๆพ่อได้ มานอน สนุกว่าหาเทียนั่น ต้องแดงแตกใส่กันแล้วบัดนี้อ๋อ มันบ่มีใครบ่
แตกนะ
ใช่กันไร
มันสิแนวใส่สวยซะติอัน ไอ้สร้าง
จะเข้าไปต่อยมันแดดเข้าไปต่อย
ที่ตัวกับมันได้หลายอ่ะ
ก็ได้หลายใครเด้เตี้ย สิถามสร้างอยู่ ผู้ช่วยมันสิกินอันต้มปลาหรือสิกินลาบงัวเพิ่นว่า
เอาแต่แซ่บๆนั่นล่ะ
อิหยังแซ่บต้มปลา เฮ้ยทิ้ง โอ้ก็อยากกินตัวปลาไม้แงงไก่ปานนี้ว่าเตี้ย
แซ่บแล้วครับ
เออกินลาบงัวแล้วว่าเตี้ยกินโซกกินลาบตัวเพิ่นว่า เดี๋ยวไปหาเบิ่งแนวอยู่แนวกินจะข้าวก่อน
เลี้ยมจะดอก มันกินมาเลย
แต่ว่าผู้ช่วยหำเล่าว่ากินตำหุงแล้วก็มักตัวเพิ่นนี่แนวคนหนุ่มเนาะ
มักตำหุ่งละเผ็ด
สมๆไปลอยจักหน่อยเตี้ย
เอาว่าเรากินก็บ่ได้บัดนี้
เผ็ดหลายตำเผ็ดๆเด้อว่าเตี้ย กำลังสิเตรียมเด็กต่อเติมเรื่อยๆใครอยู่ดอกมุ่น นี่ก็เล็กมาใหม่ ทั้งใหม่ทั้งเก่าเลยพี่น้องผสมผสานกัน
ออกข้างนอกกันนะ
ลักเสาต่อ
เอาหูออกข้างนอก
ผ้าอันยองอยู่นี่เด้อสร้างสิไปเฮ็ดแนวกินก่อนหาเฮ็ดแนวกินมาสู้กิน
เชียงนั่น
สวัสดีครับพี่น้อง
จ้าสวัสดีจ้า
แนวไป ใส่สวย
โอ้สีงามครับ
เลี้ยงสร้าง
อันนี้อัน
ก่อนนี่จักโลนี่
ลวกกัวเนียเบา ถ้าเกิดเป็นผักซี่
อันนี้แม่มันสินเอาอันลกเอาต้นน้องเจ้าของเด้
ต้นหอม เตี้ย
แม่น
โอ้ย
คือปลูกอันผักที่กินเป็นย่ำนี่เนาะ
คือเป็นเรื่องเกี่ยว แม่นคือถือว่าดูแลดีเติบเด่น
แม่นถือว่าจริงเด้นี่มี
ฟักเอาก็ได้เบา
ฝากเลยเนาะ
แม่นแม่นแม่นฟักเอาก็ได้
มีผักที่กิน
สิ่งงามๆฟักมุนๆลองเบิ่งเนาะ ตั้งเที่ยวเฮาก็ได้ซอยกันมาแล้วล่ะหลายเที่ยวแล้วแต่ว่ามื้อนี้เฮาฟักมุนๆก้อยมื้อนั้นก็แซ่บไปได้ก็เบาปุ้ย
จ้าแม่น้อง
เสียสีเสียพื้นหนึงกับอันนี้มันคือกันแท้ ของพ่อน้อยกลัวพ่อน้อย
นี่ก็ปลูกเอาตีผักหอมนี่
ตกลงพอหน่อยไปยังก่อนนี่
โอ้เนี่ยห่อสมปลาดูไปอัน สิเบ็ดใส่บัว
อยู่มาทันแล้ว
โอ้
ไปใส่
โอ้ยทางอื่นเพิ่นฮ้อนบ่เนาะพี่น้องเอ้ยทางนี้บ้านเฮาถือว่าฮ้อนคักแล้วพ่อได้ชวนกันบอกกันปรึกษากันมีตัวไปถิงหน้าห่มม่วงพุ่นจัง
พักกับบ้าน
หาเที่ยวฮ้อนๆก็พอได้ไปเซาห่มเย็นๆแหน่ซั่นได้คิดว่านั่น
ข้างพุ่น
เฮ็ดแล้วสิได้นอนจักเที่ยบ่ล่ะ
โอ้ยอย่าไปคิดว่าแต่สินอนเฮาไปเซาห่มเฮ็ดแนวอยู่ได้กินหานั่นหานี่ไปเซามีแฮงนอนพักผ่อนตัวมีตัว
เป็นตานอนดีแท้บ่ได้นอนเด้
ไอ้เป็นตะเดียงบ่ล่ะนี่
บ่เลี้ยงบ่ได้ดอก
อาตู้ถามว่าหอมนี่ปลูกเอาบ่
ปลูกเอาหยา
งาม
โอ้
ปลูกอันมันก็บ่ใครมีน้ำเนาะ
บ่ยังว่าผู้ใดปลูกผักอันนี้เป็นย่ำน่ะเทศนาฤดูนี่เก่ง
คือโอ้ย
เป็น
คือว่าเป็นคนธรรมดาติ
ยองๆใส่
อีดีไปรุ่น
ก็ปลูกไว้อีกอยู่เป็นหุ่นเป็นหุ่น
เว้าก็ว่าไก่หลายอยู่ยังได้กินเสยไหม
แม่น
ไก่ไก่ไก่เขาเจ้า
ต้องดูแลอย่างดีแม่ตู้ซุมื้อนี้มันแดดร้อน
เกิดยาก
ต้องมีห่มมีเงาให้มันอยู่อย่างดีมันได้มันจังได้
ซื้อเพิ่นก็ซ้ำนี่ถ้าเหลือ5 บาทอะ
ของมันแพงคือว่าแล้วบ่าวปุ๋ยเอ้ยต้นทุนมันสูง
ยากมันปลูกยากเท่าใดก็ซื้อโลด
เจ้าของบ่ได้ปลูกเจ้าว่าเจ้าของปลูกเองแล้วก็ใครอยู่ดอกเนาะ
แม่นก็พอได้กินอยู่พี่น้องคันปลูกไว้
เบาปุ๋ยฝักกัน มันจังเอาเพียไปอูสุกๆตัว เฮ็ด มื้อนั้น
เอาซอยผักหอมยาในวินบ่
เจ้าวินแล้วมันไหม
กดดัน
กดดัน
สิได้ออกโทรทัศน์
บูเอา ออกจากพัดลมก็พอแล้วเว้ยตู้เอ้ย
ไปพัดเอาไปเอามาไม่ให้ตู้ไปแล้วเราสิวิ่นก่อน
เราดีใจขโมย
เอาดิ ผู้หนึ่งฝักผู้หนึ่งหั่น นั่นเนี่ยนี่เนี่ยซอยกันครับคนละไม้คนละมือ นี่ตำหู สร้างก็เที่ยวออกเที่ยวเขาอยู่มันหิวเข่าบุญหรือบ่สร้างก็ได้ <laughs> เอ๊ะไปเรื่อยอยู่นี่
สายไฟ
เดี๋ยวใส่น้อยหนึ่งสิเบา
ใส่นิดนึง
เพราะมันบ่เหนียวเกินไปเนาะ
เพราะว่าติดหม้อ
เดี๋ยวดีกันหน่อยบ่
บ่ฟังก่อนไหม
ครับปรุง
ปรุง
แต่เพียเคี้ยวเหงาอยู่
ขมไตเป็นไตดิน โอ้จงไปเถอะเจียวน้ำไปเถอะ
หนึ่ง สอง สามเนาะ
เอาสี่ซะ แถมเออน่ะ
อ๋อ
เอา ที่เหลือถึงเฮ็ดเจียว
อันนี้ใบเบอร์พี่น้อง
ใบมะเบอร์
เบอร์มาเบอร์มาเบอร์
ใบมะม่วงเอา
ถึงในนี่ก็สุกแล้วเพียก็สุกแล้วเด้อครับนี่ บางคนว่าเพียสุกบ่นอบ่ดีว่า
ชูรสลงไป ข้าวคั่วพี่น้อง ลงไป
ชูรส20%
เกลือครับพี่น้องเกลือ
เกลือแหลกเกลือไข่
พอแหลกไปมันเกลือนี่ละ
พอแหลกพอไข่ก็มันเกลือนี่แหละครับ
แต่ว่าสิหมดได้ไหม
ใส่หน่อยใส่หลายก็เข้มเด้อครับเด้อเกลือนี่
พริกผง
บักเผ็ดติภาษาลาวเพิ่นเอิ้น
เผ็ด
พริกเนี่ย
บักเผ็ดแม่นเอิ้นบักเผ็ดเพิ่นน่ะ
เผ็ดเด้
อ้าวแม่นล่ะ
พี่น้องเอ้ย
บักเผ็ดเฮียเซ่
บ่บักแสบได้บัดนี้
ใส่บ่องแซ่บเด้นี่
แซ่บได้บัดนี้
บักแสบได้บัดนี้
บักแซ่บเด้บัดนี้ติ
อ๋อ
เบิ่มลงเลย โอ้ใส่แก้วอ่ะ
โอ้ใส่แก้วนำนี่แม่นเหรอ
เอาไม่ก็ได้นี่บ่อึด
โอ้ยังอยู่ยังอยู่คือผู้ใดบ่ยังถาดนึงอยู่พุ่น
เดี๋ยวพี่น้องแล้วมันสิแซ่บ
ไม่ได้เสียบักเผ็ด
บักแซ่บ
แสบบ่แม่นแต่บัก
เพิ่นกินลูกโดดใส่เอา
ใส่ทั้งเกียร์น้ำปลาเลยติ
แม่น
บ่เป็นหน่อยๆแล้วหมอบ่ใหญ่นึงพุ่น
แขนโจโก้มันคือสูตรทางบ้านพ่อน้อยใช่ไหม
หอม
หอมข้าวคั่วแล้วห่วยๆเฮาก็เดี๋ยวไปส่งเพิ่น เดี๋ยวเฮาสิกินก่อนเพิ่นอยู่พี่หรือเพิ่นสิกินก่อนเฮาก็อยู่พุ่นบอกบ่ถูกแล้ว
เอาไปเพิ่นกินก้อนมันทำงาน
อืม
เพิ่นหิว เพิ่นจังไรอันกินแล้วได้อีก
แต่ไม่เลย
ตันมาอีกเลยติไอ้ตุ้ยตำฮุงติเฮ้ยแม่น้องมันสินตำ
ตำแก้วให้แม่มันสินตำ
โอ้ตำบักพริก ตำจ้องเลย ตำบักเผ็ด ซอยกันคนละไม้คนละมือโอ้พอดีสางมาเฮ็ดก็เลยบอกแม่น้องมันสินก็เบาปุ๋ยว่าไปเฮ็ดแนวกินซอยในเบาสะดวก เฮ็ดสู้สร้างพอดียามนั้นเศร้าห่มเศร้าเงาก็สิไข่อยู่ซั่นนี่ยามนั้นเนาะเบาเนาะ
ใส่ยินแล้ว
ค่อยเป็นค่อยไป
ไปนอนเจิมไหนได้
เอา มันสิได้นอนอยู่ติเมตู้
มันขั้นสิบ่ยองเอา
แต่บ่มีหมดขั้นได้หมดแดงสมมีโอ้ยเขาเจ้าไปอัน ฟันงาม่วงไข่มดแดงแตกแซวโลด บึ้มโลดแม่แต่ไข่ใหญ่ๆซ้ำลูกฟุตบอลนี่
ไปหาแบบไปก้อยปลาคือ
เอ้ยไปเบิ่งในห้างบัดนี้
หอม
โอ้ยหอมห่วยๆเนาะหอมข้าวคั่วหอมพริกป่น
ซีมซีมซีม
ซีมดู เฮ้ยเนาะ หิวของน้ำยาวๆแล้วพี่น้องเอ้ย
ครับ
โอเคเลยบ่
มา
โอ้น้ำลายแตกน้ำเกลือน ว่าเลยหิวของเอ้า บัดนี้ก็ตำหุ่งแล้วก็จังเอาเนี่ยกินขึ้นไปส่งเพิ่นเฮา อันถ้วยนี่จานนี่สิจะจงไว้เด้อครับนี่ จงไว้ถ้าแม่น้องวันศิลป์กับเมตู้กิน น้ำพญรุ่นกับเบาปุ๋ยก็สิเอาขึ้นไปส่ง ก็สิไปกินน้ำกันเจ้าข้าวน้ำเพิ่นจนอิ่มพุ่นละว่าเว้าแล้ว พอกันพุ่นละเนาะเบาปุ๋ยห่มม่วงพุ่นแล้วเนาะ
เขาบ่
มีตำฮุงน้ำครับนี่ตำฮุง แก้เผ็ดแก้แดดแก้ร้อนแก้วินแก้เวียน
จะอมเอวดมยาหมองมันบ่
แม่น
อู้หูแสบตา
ไป
กอง
ทำแล้วว่าแต่เฮ็ดเจาะหยังเขาแล้วมือเดียวแล้ว
มีแต่สีเหลียวอย่างเดียว
แล้วอย่างเดียว
โอ้ยยี่นี่ก็ดีบ่เป็นมือเดียวก็สีเหลียวอยู่บ่
เอาจักบาทเนี่ย50พุ่น150
150
เอาเลยสิบ่เพิ่นก็แสดงว่านั่นเนาะ
มันจะเป็นพ่อค้าเดี๋ยววะ
ลองดู
หิวหลาย
อยู่ตัว
สร้างหิวเขาทำตาอื่นกันไปหาสายไฟ
เจ้
มาทำแม่มาทำแม่อยู่ หัวดีไปสร้างกันเลย
บ่ว่าแล้วหิว
ถ้าตีหิวเขาไปแห้ง
หมูแดงก็หิวกันละพุ่นหมูแดงก็มากินน้ำห้อง
พี่เอาตำฮุงกับทอดปลาสลิดทางพี่เด้อ ก็เริ่มออกเริ่มแต้มแล้ว
สร้างมีฝีมือติดต่อได้พี่น้อง
แม่น
เอาไปตะมั่งสายสาวหัวพี่ละ
เต็มเบิด
มาตาจาก
ว่าแต่พ่อได้ค่าน้ำมูกน้ำมันก็เอาเพิ่นว่าพ่อได้
แต่ว่าจากนั้นหาบ่ค่อยว่างตัว
เจ้ โอ้ยมวยคนของประชาชนนี่ว่างบ่ว่างก็ต้องไปดิเพิ่นหา
เออมันว่างอยู่แต่นอกว่างอ่ะ
โอ้กันเป็นงานส่วนราชการ เป็นงานบุญงานพี่งานน้องก็ไปคือเก่าเลยแม่นบ่
ไปก็น่ะ
แต่ว่างานการก่อสร้างนี่อย่าสว่าหาเถอะเนาะ
มันบ่ว่าง
มันบ่ว่าง
ข้างข้างอะไรกัน
นี่คนที่จองตัวได้เกือบ3 เดือนหมดเด้นี่ ทีมงาน เออเพิ่นนี่ก็ทายอยู่เว้ยจับฮู้จักกันจำเขาให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าให้เจ้าหน้าเพิ่นตัว ก็สิได้เฮ็ดงานปลอดภัยแคล้วคลาด
นี่ไปดอกว่างาน
จวดเบิ่งบ่เตียวกินไปปุ้ย
ตักอีก
เฮ้ยหลังนี่ตัว
บ่ได้ซีหมูเด้อ
โอ้ยกินมาเนี่ยแล้วดิ
มากินมันกันนะกินมันกันนะมากินได้มันกันนะ
น่ะแม่นอีหลีบอกว่าเตี้ย
ตักมาเนี่ยแล้วดิ มันก็ได้ชิมมันก็ได้
เอาเลยเอาเลย กินกันไปนี่ละ
ได้ปลาหมึกมาแต่ใส่หน่อย ปลาหมึกไม่ได้ตู้สิ
แม่นไหมตู้ทอดปลาสลิดให้กินกับตำฮุง จางเข้มกับหวานไปหน่อยเถอะน้ำปลาบ่ได้มาจากกันเลยเฮา
แซ่บไปเพื่อน นี่ผู้ได้ปากแกโคตรจักแซ่บว่าแซ่บสาเขา
หิวแล้ว
พูดละ ยิ้มแล้วผมจังว่ากัน
แม่น ใครอยู่ดอกได้เฮ็ดงานอยู่โฮมจังซี่ก็ฮู้ใครอยู่ดอกเพราะว่ามัน แม่นๆโฮมเบิดมื้ออากาศเย็นๆ
ผมเนาะ
ผมดี
เด้อ FC สุบังสุบ่แล้วครับกินข้าวสวยกินข้าวเที่ยวนำทีมงานสร้างมื้อนี้
ปลาผู้ได้เห็นมาแซ่บบ่บ่รู้
เอาลูกโดดไปแน่ผู้ช่วยมันหยังต้นบักพริกนั่นปะทูนอนหลับอยู่ยำเรียนต้นนี่เพิ่นผู้นี้บ่ธรรมดาเด้ลูกโดด
มาพริกตัวจำเจ้ากับ
เออ
แม่น
เสียบ
จริงๆบ่ได้ย่ำขึ้นกับเพชรอย่างเดียว
เพิ่นเนี่ย
แม่น
แม่นอยู่เพิ่นว่า
กูหาอยู่
เนี่ยคือผู้เว้าถือว่าติ
หาว่าเบียร์ดิ
หือ
บ่กินน้ำ
เว้ยกินคุยคุยคุย ใครอยู่ดอกมันเฮ็ดอยู่บนห่มๆบางทีก็บ่บ้าซั่นดอก ก็เลยว่าบ่ให้เพิ่นเอางาไม้ลงหลายดอกพี่น้องนี่เพราะว่ามันนั่นพ่อนั่นพอได้เป็นห่มเป็นเงาเนี่ยบักม่วงกระดกพอได้เล่มได้เกี่ยวอยู่ดอกบักม่วงนั่น บ้านเฮาลังหม่องก็บ่ใครเป็น ลังหม่องก็เป็นหน่วยอยู่
ไม่ใช่ยังบ่ตาย มี
แม่ใหญ่หยังบุเพิ่นเบิดบุญเนาะธรรมดา
ยาใส ไปมื้อใดบ่แล้วไปมื้อนี้
ไปมื้อนี้แล้วเสียงจูดผู้เบิกทางแล้ว
มา
เอาได้ทีมงานสั่งกินข้าวกินน้ำซ้ำปลาก่อน พวกเราข้าวแรงพวกเราครับพี่น้อง ซี่สมองสุวรรณเดี๋ยวมีรุ่นสิรีวิวเบิ่งอีกรอบนึงให้สร้างไปกินข้าวอยู่ผู้ช่วยเพิ่นอยากให้กินข้าวคำใหญ่เคยกินคำใหญ่หรือกินคำน้อยลงน้อยลงไหม เบ้อ
อย่างไรกุ้ย
ธรรมดาเพิ่นคุยบึบคุยบึบตัว
จำ เอาเนี่ยนะ
โอ้เทิงเหล็กเทิงอัน สันไทยพี่น้องมาส่งรอบคำ หมูสร้างก็เตรียมตัวถ้าสิกลับบ้านแล้วเด้นี่เฮ็ดจนเฮ็ดโอเลยเปียงล่ะนายสร้าง
อะไรครับ
บ่หมูสร้างอันเฮ็ดของสร้างนี่ซั่นดอก เอาลงนี่ก็ได้ครับนี่ลงน้ำหมูมันนี่ก็ได้
ร่องทาง
ลงทางนี้ก็ได้หรอก
แม่น ถิ่มน้ำหมูนี่ก็ได้ดอก
แล้วไปอีก ลวดเชื่อมก็หมดเนาะก็เศร้าตัว
โอ้ยบ่บอกผู้ช่วยมันเอามาให้ซอยเนาะ
เก็บเบียร์ดิเอง
ครับ
เดี๋ยวก็บ่ยากดอก
เก็บเบียร์ได้เก็บเบียร์ได้
เดี๋ยวเบียร์น้ำมันผู้ช่วยเพิ่นให้ดอกน้ำสร้างให้ดอก
เออคือเจ้ายังตัวกันเด้อ
สร้างเหล้าสปอร์ตนี่ยังต้องเอาขึ้นไปเลยจังซั่นน้อยนี่เนาะ พอดีพญรุ่นสิสร้างไอ้ สันไทยเนาะบ้านเฮาเอิ้นสันไทยล่ะของสตาร์เทคของ ว่าปีเฮานี่แหละครับระหว่างเส้นทางว่าปีหน้าดุนหรือว่าปีพยัคฆ์นี่
ดีดิ พนักงานมีแต่คนรอได้ไง
พนักงานมีแต่คนรอๆตัวเพิ่นว่า
งาน
ลูกบ่เสียเมียบ่เต่าเด้อเพิ่นนี่ โอ้ถือว่าเพิ่นบริการดีอยู่ครับเพราะว่า ไปบ่ได้ก็รอบค่ำปานนั้นพอได้เห็นรถใหญ่รุ่นว่าโอ้ยใหญ่รุ่นมาอีกแล้วรอบครับโอ้ยขนาดมันก็สิเป็นวันอาทิตย์เนาะยันบ่ทัน
เจ้า
เลยต้องฟ้าวกูรีกูจัวพี่น้องเอ้ย อ่ะจังได๋ก็ขอบคุณหลายๆที่มาส่งรอบค่ำสองคนชุดหนึ่งเฝ้าร้านบ่ทางพุ่น
แม่นครับ
โอ้ ยังก่อ
ขายเองส่งเองเลยผม
ไอ้ช่วงเอง
โอ้ยขายเองส่งเองนักเลงพ่อครับร้านสตาร์เทคนี่ว่าถ้าไปสั่งครับ
เร่งพ่อ นอนวะ
โอ้แน่นอนอีหลีเฒ่าแก่ก็โอ้ใจดี
แกขายเองรีดเองส่งเองเนาะ
ขายเองส่งเอง
ธรรมดาวะ
แม่นกับบริการคือว่าเนาะเฮาเปิดว่า โอ้ไปถือว่างวดนี้ไปรบกวนวันนี้เลียนละ รอบคำงวดก้อนรอบคำคือกัน มันก็โทษตั้งแต่เสาร์อาทิตย์เนาะ มันว่าละ
เอาสั่งไปหมดแล้ว
สร้างไปหมดแล้วโอ้ยคือวางซั่นเนาะบัดนี้เนาะ ว่าจะเบี้ยให้กันบ่แม่นตัวนี้ว่าจะเนี่ยแก้เนี่ยถอนบ่แม่นตัวนี้ เอาเดี๋ยวนี้รุ่นสิให้ดอกจักวาบ ปล่อยคนลงเอาสองคน โอ้ถอยแก่ลงมือเองเลยครับมื้อนี้ ถอยแก่คนหนุ่ม จังซี่ล่ะคนหนุ่มไฟแห้งครับ <laughs> ทีมงานสร้างร้านนี้มีแต่คนรอๆตัวเพิ่นว่า ส่วนมากเพิ่นก็ดี บัดว่าเนาะก็รอบค่ำ ซอยกัน เพราะว่างานก็เร่งพี่น้องเพราะว่าทีมงานสร้างเขาก็โอ้เพิ่นงานเพิ่นคิวเพิ่นไหล
ลงไปลงมาเหมือนเลยว่ะ
บาดนี้ เดี๋ยวอุปกรณ์ที่ปิดที่ปีก็รอแค่แหละพวกลวดเชื่อมพวก สกรู เอามาวางไว้นี่น้ำมูนี่ก็ได้ดอกเดี๋ยวสร้างมืออื่นเขาก็สิมาลุยคือเก่า
อันนี้ได้บอก
แม่นวางไว้นี่ก็ได้ครับเดี๋ยวยายลุยก็สิเมียนอีกอยู่ดอกเอาไว้นี่ก่อนก็ได้
ทำไมฟ้าทับ
แม่น อาเทียมันจะได้อีกหนึ่งว่าเตีย
นี่นะ
เรียบร้อยเนาะ
ครับผม
โอ้ขอบคุณหลายๆที่มาส่ง เพราะว่าคำมันเป็นร้านอื่นมันก็เจ้าปิดไปโอ้ยแล้วเลยแล้วเนาะ
จันทร์หมดแล้วดิ
แม่นก็สิทั่วมันจันทร์มันยังสิเปิด
แล้วก็เฮา
ครับเรียบร้อยเนาะครับ
ครับครับครับโอ้ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับโอ้ขอบคุณหลายๆที่มาส่งรอบคำอ่ะ ครับครับ
ครับ
ครับครับ ไปเดินทางปลอดภัยเด้อบัดนี้ แกเอ้ยขอบคุณหลายๆที่มาส่งรอบคำ จนว่าหมูสร้างเพิ่นกลับบ้านบ้านเฮาก็จังซี่ล่ะครับพี่น้อง คำเนี้ยก็แดดยังแจ่มอยู่คือเก่า แต่ว่าร้านสตาร์เทคนี่ถือว่าเพิ่นบริการดีอยู่ครับไป2รอบ3รอบเพิ่นก็มาคือเก่า เอาละพอรุ่นพาพี่พาน้องมาเบิ่ง ไอ้โครงสร้างที่เฮ็ดขึ้นไว้ครับนี่ โครงสร้างที่เฮ็ดขึ้นไว้แล้ว น้ำห่มไม้ห่มไหล เพิ่นเอิ้นว่าเฮ็ดเถียงนาทรงสระอาว่าซั่นนายสร้างเพิ่นว่า นี่ครับ พอได้ย่ำฮ้อนๆเนี่ยก็พอได้มาเซาห่มเซาเงา ห่มไม้เย็นๆจังซี่ครับนี่ โอ้เขาทางของเพิ่นอยู่ดอกไอเดียของสร้าง เฮ็ดแท่นนั่งครับนี่ เฮ็ดแท่นนั่งบ่อน เวลานั่นมากก็สิเอาแผ่นพื้นมาปูมาวาง แผ่นเขาเอิ้น วีว่าบอร์ดอิหยังประมาณชื่อจั่งซี้แหละครับชื่อพญรุ่นจำบ่ใครแม่น ชื่อของ อันแผ่นพื้นตัวนี้ ความหนาอยู่ประมาณ15มิลครับ โอ้รอเบิ่งหันเบิ่งนี่แล้วก็เขาทายดอกพี่น้องคืออยู่ คือว่า จังบ่อนนั่งนี่ก็สิ นั่งกินข้าว9คน10คนก็สิโอเคอยู่แล้วครับนี่คือว่านั่นก็ได้เฮ็ดบ่อนกินข้าวทางนี้ยายรุ่นก็สิเฮ็ดเป็น ที่ว่างครับจังค่อยติดตามเด้อ ว่า ผลออกมาแล้วเรียบร้อยแล้วสิเป็นใดเดี๋ยวพอรุ่นสินำเสนอให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าแล้วครับ ก็ขอบคุณแม่แหม่มแล้วก็ เลน่าน้องเลน่าแล้วก็ขอบคุณเฒ่าแก่รองเท้าครับที่อยู่ญี่ปุ่นหมดแล้วครับ ที่ให้ความสนับสนุนเถียงนาเถียงนี้นำก็ขอบคุณพี่น้อง FC สุหมองสุบอนครับที่ติดตามอิสานบ้านดงน้อยครับ แรงนี้มื้อนี้พี่รุ่นพร้อมทีมงานหลายผู้หลายคนครับก็มื้อนี้อยู่ผู้เดียวก็เจ้าก็กำเมียหมดแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ